ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้มาเปิดจองลูกเจ้าเยี่ยรถถังครับ ชุดนี้จะเป็นเยี่ยรถถังบวกเยี่ยไล่จังโก้เชอรี่ปีใหม่เท่าสามหมื่นห้าครับ ชุดนี้ก็มีลูกไก่อยู่ เจ็ดตัวครับแข็งแรงดีทั้งเจ็ดตัวครับ ชุดนี้ก็เปิดจองคู่ละหนึ่งพันบาทครับมัดจำห้าร้อยรับลูกไก่ตอนอายุสองเดือนครับ หรือว่าพี่น้องสนใจเหมายกคอกได้ครับราคาคุยกันหลังไมค์เด้อครับ เบอร์ไลน์ก็ศูนย์เก้าสองแปดศูนย์สองสามเก้าศูนย์สี่ครับ เบอร์ไลน์ครับนี่ครับ เยี่ยรถถังบวกเยี่ยไล่ครับนี่ครับที่เด็ดเลย สนใจชมคลิปพอแล้วก็คลิปอ่าคู่เกิดแม่อยู่ในลิงก์กลุ่มไลน์ครับนี่ครับ ทักไลน์ส่วนตัวผมมาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มไลน์ให้ครับ ครับเข้าไปเบิ่งในกลุ่มใดครับอยู่ในโน้ตครับ สนใจก็ทักไลน์มาเด้อครับศูนย์เก้าสองแปดศูนย์สองสามเก้าศูนย์สี่ครับเบอร์ไลน์ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม